มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งทำการทดลอง เขานำกบตัวหนึ่งใส่ลงในหม้อน้ำเย็น แล้วค่อยๆ เปิดไฟอ่อนๆ ให้ความร้อนเพิ่มขึ้น ทีละน้อย ทีละน้อย ในตอนแรกกบยังคงว่ายน้ำอย่างสบายใจเพราะอุณหภูมิอุ่นๆ ไม่ได้ทำให้มันรู้สึกถึงอันตรายแต่อย่างใด แต่แล้วเวลาผ่านไป น้ำเริ่มร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ทีละนิด ทีละนิด แต่เจ้ากบก็ยังไม่กระโดดหนีเพราะมันเคยชินกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนกระทั่งน้ำเดือด กบก็หมดแรงและตายในหม้อ โดยไม่คิดแม้แต่จะกระโดดหนีออกมา นิทานเรื่องนี้กำลังสอนอะไรคะ เจ้ากบมันไม่ได้ตายเพราะน้ำร้อน แต่มันตายเพราะมันไม่รู้จักขยับตัวเมื่อถึงเวลาที่ควรขยับตัว หรือเมื่อถึงเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนแปลง มันก็เหมือนกันกับ comfort zone นะก็เหมือนกับน้ำอุ่นๆในหม้อ ตอนแรกมันก็อุ่นสบายปลอดภัย แต่ถ้าเราอยู่ในนั้นนานจนเกินไปไม่ขยับ ไม่กล้าแม้กระทั่งจะก้าวไปสู่ความไม่แน่นอนบ้าง สุดท้ายอ่ะ สิ่งที่เคยปลอดภัยจะกลายเป็นกับดัก และความเคยชินทำให้เราค่อยๆอ่อนแรง ค่อยๆหมดไฟไปทีละนิดจนไม่กล้าแม้กระทั่งคิดที่จะทำอะไร ออกนอกกรอบอีกเลย อย่ารอให้น้ำในหม้อเดือดก่อนที่จะตัดสินใจกระโดดออกจาก comfort zone เพราะชีวิตไม่ได้รอให้เราพร้อมเสมอไป แต่มันรอให้เรากล้าที่จะเริ่มต้น หลายคนไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่เก่ง แต่เพราะยอมกับความเคยชินใน comfort zone จนลืมไปว่าตัวเองเกิดมาเพื่อเปล่งประกาย ไม่ใช่เพื่อจมอยู่ในน้ำอุ่นๆที่ปลอดภัยแต่ไม่โต